ทำไมคุณพี่ตัดสินใจมาทำผ่าตัดในช่วงเวลาที่ดร.ถูกทำลายเกียรติยศและชื่อเสียง กลั่นแกล้งใส่ร้ายใส่ความทำสารพัดเพื่อฆ่าดร.ให้ตายดับไปในวงการศัลยกรรมทำไมถึงมั่นใจมาในเวลานี้คะ
ไม่รู้สึกว่าไม่กลัว
อืมเพราะเราดูข่าว
เพ ราะว่าเราเห็นหลายเคสที่ผ่านมา ว่าเขาทำให้ดูดีอยากขึ้นน่ะ ถ้าเขาคือว่าถ้าเราคิดอยากจะทำคิดอยากจะสวยอ่ะเราต้องมั่นใจ ในตัวของท่านด็อกเตอร์ เราต้องมั่นใจจะไปเชื่อฟังคำ ที่เขาว่า วันนี้มีงบประมาณมาดึงหน้าแค่3ส่วน แต่งบประมาณไม่พอ ด็อกเตอร์ก็ใจดีให้ผ่อน ชำระได้
คือดึงคอ
ดึงคอ
ขอโอกาสแล้ว
ขอโอกาส
ท่านให้ไหม
ท่านให้โอกาส ขอบคุณท่านด็อกเตอร์มากค่ะ อยากให้ท่านด็อกเตอร์ สู้ จากที่ โดนทำร้าย ในเมื่อท่านให้โอกาสที่ดีแล้ว ทำไมต้องย้อนกลับมาทำร้ายท่าน อยากจะฝาก บอกให้ท่าน สู้
ขอบคุณมากค่ะ โอ้ยอย่าพากันร้องไห้ดร.ร้องมาเยอะละ ขอบคุณมากสำหรับน้ำตาแห่งความรักค่ะคุณพี่ ถือเป็นกรรมเก่าของเราคุณพี่
ค่ะสู้นะคะ
สู้ ขอบคุณอีกครั้ง คุณพี่มีบุญมากนะถ้าเกิดคุณพี่คิดแบบปิดโอกาสตัวเองว่าอุ๊ยไม่มั่นใจละ โครงการเขาทำร้ายใบหน้าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเป็นข่าวใหญ่โต ข่าวบางข่าว ก็ทำร้าย ชีวิตคนตายทั้งเป็นได้
ก็ดูดีขึ้นดูเด็กขึ้นค่ะ
อือฮึ
ก็มีคนทักอยู่ว่าอุ๊ยไม่ยอมแก่เลยนะดูสวยขึ้นตั้งเยอะประมาณเนี้ย
อืม
ก็คิดว่า 100% ค่ะไม่ต้องแบบว่าไปเติมอยากไปฉีดฟิลเลอร์ไปเติมโบท็อกอะไรอย่างนี้ไม่ต้องไปทำแล้วอะเกินคุ้มกับที่เราได้เสียไปที่เราได้จ่ายอะ
อืม
ดีใจภูมิใจ รู้สึกว่าเรา มีความสุข
จะเข้าพบท่านแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้น
วันนี้มีอะไรมาอวดท่านดรคะ
ความสวย
ความสวย อยากขอบคุณอะไร อยากให้กำลังใจอะไรผู้หญิงคนนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมกันได้เลยค่ะ คุณพี่สุกัญญาค่ะ
สวัสดีค่ะ มากอดหน่อยสิคิดถึงกันไหมอ่ะ ขอบคุณนะคะที่มา
ค่ะ
แววตาคุณพี่เนี่ยดูออกเลยว่าสงสารด็อกเตอร์มากใช่ไหม ภูมิใจจังเลยมีคนรักด็อกเตอร์ขนาดเนี้ย
มันไม่เป็นความจริงค่ะ กล่าวหาดร.ไม่เป็นความจริงเลยสงสาร
ตอนนั้นคุณพี่มาทำผ่าตัด
ค่ะ
มันแค่3 เดือนที่ผ่านมานี้เอง
ค่ะ
อะไรที่คุณพี่รู้สึกเจ็บแทนด็อกเตอร์ที่สุดคะ
คือว่า ไม่ยอมใช้หนี้ ทั้งๆที่ดร.อยากให้คนสวยทุกคน
ค่ะ
แบบให้ผ่อนผันได้แต่คือว่า ก็มาฟ้องดร.อะไรประมาณเนี้ย
คุณพี่เองก็ยังได้รับโอกาสจริงไหม
ใช่ค่ะ
งบเราไม่พอแต่เราก็อยากจะทำเพิ่ม
ใช่ค่ะ
ในส่วนที่เรางบประมาณขาด
ค่ะ
แล้วดร.ช่วย
ใช่
คุณพี่เลยเข้าใจอารมณ์นี้มากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ที่ดร.ไม่ชอบที่สุดแล้วรับไม่ได้คือการทำลายความหวังของผู้หญิงทุกคน
ใช่บางคนที่ว่าเขาได้ยินข่าวเขาก็ที่เขาจะมาทำเขาก็เลยแบบ
ปิดประตู
ค่ะ
ปิดกั้นความหวังของผู้หญิงที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ค่ะ
ทำให้เราดูดีขึ้นเพื่อหน้าที่การงาน
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้มีลูกค้านวดเยอะขึ้นไหม
ก็มีค่ะ
อ่าฮะมีลูกค้าชมไหม
ก็มีความสุขค่ะค่ะมีความ
ชมว่าไงบ้าง
ก็มีเพื่อนๆชมว่าเออดูดีขึ้นดูเด็กขึ้นประมาณเนี้ยค่ะ
สู้เขาได้
ค่ะ
ในร้านสปาเราไม่อยู่คนสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
เราอยู่ในแถวกระเถิบขึ้นมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้อะคางไม่เห็นเลย อันนี้คางหมูมันมาห้อยกองอยู่
<chuckles>
เนาะตัวนี้คางสวยขึ้นแล้ว
ค่ะ
จริงไหม
ค่ะ
แล้วก็คอแย่เยอะเลย
ค่ะตรงช่วงเนี้ยค่ะ
ใช่หายไปเยอะอยู่เนาะ
ค่ะ
โอ้ยภูมิใจขนาดเราไม่ได้ทำตานะเรายังดูดีขึ้นขนาดนี้เลย
<chuckles> ค่ะตาไม่ได้ทำค่ะ
ใช่เรายังดูดีขึ้นเลยแต่ก่อนตาคุณพี่ข้างบนตาปิดหมดเลย
ค่ะ
ถุงตาข้างล่างก็หนาเยอะมาก นี่ก็เรียบ เรียบขึ้นเยอะเลยนะคะ
ค่ะตรงช่วงนี้หายไปคือรู้สึกว่าหน้าเล็กลงค่ะ
ภูมิใจอ่ะ 3 เดือนก็เข้าที่เราเนี่ยดูสิ
<chuckles> ประทับใจที่โรงพยาบาลก็มีระดับอะเขาจะเช็คร่างกายเช็คความดันเช็คอะไรทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดว่าความดันสูงเขาก็ยังไม่ทำให้ รอยแผลก็ มันก็ยุบลงยุบลงนะค่อยๆหายไปหายไปก็จางค่ะจางลงจางลงเล็กลงอะ
อือฮึ มองเห็นไหม
แทบจะมองไม่เห็นเลย
นี่แค่3 เดือนเองนะคุณพี่ขาก็มองแทบจะไม่เห็นอะไรแล้วนะ
ค่ะเหรอคะ
รออีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีมากๆค่ะคุณพี่
ที่
ขอให้ที่ให้โอกาส
ให้โอกาส
ดีใจ น้ำตาของการอวยพรการให้พลังใจกับด็อกเตอร์เนี่ยมันสำคัญมาก
สู้ๆนะคะ
น้ำตาคุณพี่จะไม่สูญเปล่า
คือว่าท่านหมายว่าท่านอยากให้ผู้หญิงสวยทุกคนแล้วก็ให้โอกาสผ่อนผันทำไมต้องมาทำร้ายกันถึงขนาดนี้ขอบคุณดร.นะคะ ที่ดรให้โอกาสแล้วก็ให้ดรสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ประมาณนี้
สู้ค่ะ
ค่ะ
สู้มาจนถึงป่านนี้แล้วและจะสู้ต่อไปให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีไหม
ค่ะ
เพื่อผู้หญิงทุกคนที่อยากสวยอย่างปลอดภัยเนาะ
ค่ะ
สาธุค่ะคุณพี่ ขอบพระคุณมากค่ะคุณพี่สุกัญญา
ค่ะ
รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
จุ๊บเลย
นี่คือใจฉันที่จะให้เธอ อยากจะเห็นเธอทุกคนยิ้มได้ นี่คือความรักและความห่วงใยจากใจของเรา นี่คือใจฉันที่จะให้เธอ อยากจะเห็นเธอทุกคนยิ้มได้